cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งานไฟ Tower Light Tower Light XH50 กันน้ำ 4 สี สีแดงเหลืองเขียวน้ำเงินพร้อมเสียง ปรับไฟให้ติดสว่างหรือว่าจะเป็นปรับกระพริบก็ได้นะ ตัวนี้เป็นรุ่น 220 โวลต์ AC คือการใช้ไฟบ้านนั่นเองนะเราสามารถปรับให้เขา ใช้งาน เป็นแบบติดค้างแบบไฟติดค้างสว่างขึ้นมา หรือว่าจะให้เป็นแบบติดกระพริบก็ได้อาจจะมีการตั้งค่าอยู่ด้านในตัวนี้ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของสายก่อนเลยกันเนาะ ในส่วนของสายของเขานะรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 5 สายด้วยกันนะฮะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 สายตอนนี้ สายอะไรบ้าง สีนะเอาตามสีเลย ก็เอ๊ะไม่5สายสี6 6สายนะมีทั้งหมด 6 สายนะฮะขออภัยนะสายหลักๆเลยจะแยกเป็น 2 กลุ่ม นะ กลุ่มแรก จะเป็น N กลุ่มที่ 2 จะเป็น L สลับกันได้ไม่มีปัญหาแต่ห้ามให้ 2 กลุ่มนี้มาอยู่รวมกันเด็ดขาด นะครับนะ L R สายสีเทาคืออะไรสายสีเทาเป็น ground นะเป็นไฟลบ ถ้าเป็นในภาษาของไฟ DC เป็นไฟลบ แต่ถ้าเป็นภาษาของในไฟ AC จะเป็น L หรือ N ให้แยกกัน 2 อันนี้ห้ามอยู่กลุ่มเดียวกันเด็ดขาดไม่งั้นช็อตนะฮะกลุ่มต่อมานะจะเป็นกลุ่มควบคุมต่างๆ อันนี้ก็จะแยกตามสีเลยนะสายสีแดงควบคุมไฟสีแดง สีเหลืองควบคุมไฟสีส้ม สีเขียวก็สีเขียวน้ำเงินก็น้ำเงิน ส่วนสีม่วงล่ะ สีม่วงจะเป็นในส่วนของ สายเสียงสัญญาณนั่นเองนะครับนะเวลาเราต่อใช้งานนะครับผมจะให้ดู ตัวนี้จะเป็นไฟที่เราจะใช้นะอันนี้ผมแยกมาละสองฝั่ง LN ไม่สำคัญนะเนื่องจากว่าไฟ AC มันสลับกันได้ แค่อุปกรณ์ห้ามเสียบลงช่องเดียวกันเท่านั้นเลยนะอย่างในที่นี้นะผมจะเอา L ลงไปในฝั่งของ สายฝั่งนี้นะฝั่งซ้าย ปึ๊บ แล้วเมื่อได้อย่างนี้แล้วยังไง ผู้ใช้งานจะนำสายเหล่านี้มาเสียบกับฝั่งนี้ ที่เป็นขั้วตรงข้ามกันของ ตัว สายกราวนะฮะห้ามเสียบลงช่องเดียวกันเด็ดขาดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเสียบสายไหนหรือไม่เสียบสายไหนก็ได้ สมมติว่าผมอยากจะเอาเฉพาะสายสีไม่เอาสายเสียง ผมก็แค่ไม่ต่อสายสีม่วงลงนะผมก็จะต่อพวกสายสีต่างๆนี้ลงไปนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการต่อเลยแล้วกันเนาะเริ่มจากสีส้ม สีน้ำเงินไป อันนี้สายค่อนข้างสั้นนะถ้าผู้ใช้งานได้ไปผมแนะนำว่าให้ไปปลอกสายเพิ่มให้มันยาวขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะจะได้ต่อกันสะดวกสะดวกหน่อย อันนี้ถ้า ผมต่อลงไปแล้วมันไม่ ดีขึ้นผมก็จะปอกสายโชว์ตอนนี้เลยนะ อันนี้ผมเชื่อมต่อลงไปหมดแล้วนะฮะต่อมาจะเป็นในส่วนของการ ต่อจ่ายไฟเข้าไป เป็นแบบนี้จะเห็นได้ว่าไฟต่างๆก็จะติดขึ้นมาในกล้องสีอาจจะเพี้ยนกว่า ในที่เราเห็นด้วยตาจริงๆนี่เป็นธรรมดาเพราะว่ากล้องมันมีระบบตัดแสง ถ้าผมต่อสายเสียงลงไปล่ะ มันก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนแบบนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการ ปรับโหมด นะจะเป็นในส่วนของการปรับโหมด ผมลืมบอกไปตัวนี้ถ้าผู้ใช้งานได้ไปแล้วผู้ใช้งานต้องร้อยสายเข้ามาด้านล่างของตัวนี้นะตัวนี้มันถอดได้ นะให้ผู้ใช้งานร้อยสายเข้ามาตรงนี้ก่อน อันนี้ลืมบอกขออภัย วิธีการปรับโหมดนะฮะเราจะทำการหมุนตัวท่อตัวนี้ออกท่อแสงตัวนี้ออกโดยการหมุน ทวนเข็มนาฬิกาไปฝั่งนู้นปึ๊บสายก็ดึงออก อาจจะติดนิดนึงนะ เป็นแบบนี้ภายในนะฮะเขาจะมีสวิตช์อยู่ ผมขอดูนิดนึง โอเค อันนี้ โอเคตัวนี้ปรับเสียงไม่ได้ นะโอเคลงแล้วต้องไปกดลงนิดนึงนะฮะตัวนี้นะฮะเขาจะมีสวิตช์อยู่เดี๋ยวผมซูมให้ดู จะเห็นว่าตรงนี้จะมีสวิตช์อยู่นะโฟกัสเนี่ย โฟกัสโฟกัส โอเคจะมีสวิตช์อยู่นะฮะตรงนี้ทั้ง4จุดเลย แบบนี้ถ้าเราดันขึ้นเขาจะเป็นไฟกระพริบ นะมันดันขึ้นดันลงได้ อันนี้ลง อันนี้ขึ้นนะฮะผมจะเอาสีแดงกับสีเขียวนะให้เป็นไฟกระพริบได้ดูให้เห็นความแตกต่างกันง่ายๆเมื่อได้แบบนี้แล้วยังไงเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการครอบฝากลับแบบนี้ อาจจะหมุนหาล็อกนิดนึงนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ โอเคเจอแล้วก็หมุนล็อกปึ๊บแบบนี้ต่อมาก็ทำการจ่ายไฟอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกี้เราล็อกสีแดงกับสีเขียวเอาไว้เนาะ เหมือนเดิมนะสีเทาต้องอยู่ตรงข้ามเสมอนะ สีเทาไปตรงข้ามส่วนที่เหลือก็ ลงตามนี้ได้เลย นะผมขออนุญาตไม่เสียบสายเสียงนะเพราะว่ามันจะกลบเสียงผมนะฮะ โอเคเรียบร้อย นี่บอกนะผมไม่ได้ต่อสายเสียงนะ นี่แล้วก็ทำการจ่ายไฟเข้าไป จะเห็นได้ว่าที่เรากำหนดไว้2สี สีแดงกับสีเขียวมันจะกระพริบนะฮะ แบบนี้ ที่เห็นสีส้มมัน กระพริบตามเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ มันดึงไฟกันนะฮะมันก็เลยดูเหมือนว่าสีส้มเนี่ยมันกระพริบจริงๆแล้วมันไม่ได้กระพริบนะมันแค่ไฟมันอ่อนลงมัน สว่างน้อยลงแค่นั้นนิดนึงแค่บางช่วงเฉยๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ